ใกล้เสร็จแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ก็น่าเหลืออีกแปลงหนึ่งพรุ่งนี้ถ้าได้ตะกร้าก็ดำอีกก็น่าสิแล้ว
นี่รอ
เออ แล้วโทรทัศน์ อะไรก็จ้างทีมงานไปในแล้วทีมงานดีเด่นเนาะดำสวย ดำสวยดำงาม
มาอย่าเอาคะแนนกดไลค์เอานะ
กดอันนึงเถอะ
เห็นเรา
เออ
ไอ้ไปคนเลยเอาคนหนึ่ง
ไอ้แบบมากดกระตามคะแนนแบบโลนเจออันจอนเจอยอด
อีไอ
เนาะไอ้จอยเนาะ
อีไอมาเคยว่าร้อนละอีไอละ อันร้อนกันนะโต
เริ่มกองเลิกนอก
บรรยากาศดีอะไรไปจะไหน
กินก็ว่าไอ้กูเบียร์ จะแม่รถไหน
อันไหนที่เคยมั่ว
ใครต้องซีดยาบำรุงอันเนาะ
คุยมันจะคุยเนาะ
เออเกิดน่ะไหนนะ มันเมื่อยนะมีพายุโวติบค่ะพี่น้อง จนบุฟื้นเลยไฮนี่ สะบักสะบอมอย่างหนักช้ำบอบช้ำอย่างหนักเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่แปลงนี้ก็น่าจะ เกือบ3 ไร่พอแล้วแปลงนี้ก็ได้2 ไร่ แทบจะไม่คืนเลยค่ะบางเจ้าก็ เข้าเสียชีวิต ไม่ให้กับสะบัดหาสะแยะ
ให้จ้า
โอ้ชื่อหน้าไหม
ให้ไทยครับ ไทยไหม
คนงานกล้าเดี๋ยวอะไรเพชรดาวร้อยบอก
แม่ดูไม่กับแม่ มันจะรู้ดูไม่เด้
ฮะ
มันเชื่อป้าเชื่อไปเชื่อแปะเลย
เอ้า
ตอนนี้ก็ที่
ก็เฮิมตุ้ย ตอนตะเรียลเยเอ้าบอกในอันไทยออดไปดูให้ผมตะเรียลเลยนะ เพราะแม่คือมันไทยออดไป จะเลยรถเอาเมื่อตี
รถมูวี่
แน่
น้อย ใช่เป๊ะไปลูกตะวันที่มาเชื่อไปโจนจนเกินที่มาเชื่อที่ไม่มาเชื่อ
อันบ่มเด้อเนาะ
ว่า
อันบ่มเด้ออลุเนาะ
ไปสมัครนะ
ไม่น่ากระแตงกะลุอยู่ในไทยเกลียด ธรรมดาก็เบิ่นนะ
แต่ขึ้นนั่งบนทุกวัน
อันปันก็โตติปื้อตัวอยู่เนาะ
มันก็ได้ที่แหละนี่คือลูก
แล้วตุ้งก็แตกตะไมอันหอยโย
ก็เต็กมาจังกันละ
โอ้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  เม่นเม่นอันแมทอะเลอะ อันแมทอะเลอะ
เขาบอกให้เขาไม่ให้มัน
เออเออ
จะข้างปั้นอย่างเงี้ยสรุป
เออเออ
ไปคันตัวว่าหรือ
ตูมให้
บอกไม่ไงจะให้ละมือพัน
เออเออ
ลูกเมื่อกี้นะ
อันก็จู้เลยเนาะ
เอออย่าไปจู้เลยเป๊ะเลยจะปั้นทุกพูดไง นอนเลย
อันนั้นลูกเร่งเลย
ลูกไปสมโตสมองนะ
อันแมท
เต้นวิทย์เต้นเชื่อเลย
โอ้ สงสัยไอ้สลุสเมคโคสลุตัวไอ้สังไงฮีเนาะ ไอ้บุ๊บมาจื้อสิ นั่งก็มีสมบัติได้ปื้นเลย นั่งก็มีตัวอ่ะ มีไหทองคำอ่ะ อ๋อยายทานกลอแม่มาในกลอยายเอ้ยมีตัวนุ่ยปุ๊ด มีตัวนุ่ยปุ๊ด อีดาชุก้อยแม่นายาย นะ มันนี่หันมีกุสุมานผสมนิดหน่อยค่ะที่เรือกับบ้านโพธิค่ะพี่น้อง บ้านโพธิ
รถเจ้าปั่นไหน
มูเสียจากกมอนรวมหาลี ไม่ล้นไว้นะกะทิสดนะ เหมาะกับเจ้า โพดใจ เที่ยวโมเที่ยวโม อันเดียว เที่ยวโมบางคืนมีรถตู้เที่ยวล้าน
ใกล้เสร็จแล้วล่ะพี่น้องเหลืออีกนิดนึงค่ะ ก็น่าจะพอดีเที่ยง พอดีเที่ยงกันแล้วค่ะพี่น้อง แปลงใหญ่แปลงนี้ประมาณ 3-4 ไร่นะคะแปลงนี้นะแปลงใหญ่ คนงานก็เยอะอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 คนค่ะพี่น้อง16 17 คนค่ะ นี่ค่ะ ดำขนาดนี้นะคะพี่น้องวิธีดำนาที่ถูกต้องนะคะ เอาพอดีค่ะ เพราะว่านาท่งต้องดำห่างนิดนึงค่ะพี่น้อง
ไฟเอว
นี่ค่ะ ดินอ่อนดำม่วนพี่น้อง
ต้นข้อมูลโรงพยาบาลเพ่งเพลง ดูเล่าไอ้โช เราเฮียงที่ บ้านท่วมเลย เพชรตายแน่ไปไอ้เพชรรู้เลย กูไปบ้านเลยอันตั้นกันรู้เลยก็ไอ้กูไป เขาย่านนี่มันต้องรู้ไป โตโตแค่มันโตแค่อยู่ บ้านแน่ไปลูกก็จะว่าแค่มันไปคลิกนี้เขาก็ย่านแล้วอันนี้ เอานี่ส่งนี่เอ้ยไป ส่งเขามาแบบเพี้ยนเพราะ ไอ้บน
ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ
ได้เลยให้ละต้องเจออันบนมึง